ใกล้ปีใหม่แล้วแต่จะซื้อของขวัญทั้งทีต้องเจอปัญหาแบบนี้ ของขวัญทั่วไปก็ซ้ำซากจำเจ จะนั่งเลือกทั้งวันก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดี ขอแนะนำเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะยี่ห้อ Clean Pro ที่เหนือกว่า เพียงแค่กดปุ่มเดียว สามารถทำได้ทั้งกวาด ดูด และถู ตัวเครื่องดักจับฝุ่นอัตโนมัติเก็บทุกสิ่งสกปรกได้ในพริบตา ช่วยให้คุณผ่อนแรง นั่งนอนสบาย อีกทั้งยังน้ำหนักเบาอีกด้วยครับ สั่งตอนนี้สินค้าแพ็คพร้อมส่งรับสินค้าภายใน 2 วัน เก็บปลายทาง ปลอดภัยสบายใจหายห่วงครับ ในชุด Clean Pro มีเครื่องดูดฝุ่น ผ้าสำหรับถูพื้น และสายชาร์จ USB ใช้งานง่าย เพียงแค่นำแผ่นผ้าสำหรับการถูมาแปะด้านหลังเครื่อง กดปุ่ม power เพียงเท่านี้ก็ทำความสะอาดได้สูงสุด 90 นาที Clean Pro ดักจับเส้นผม ดูดเศษฝุ่น หรือแม้คราบสกปรกได้ทันที ด้านบนสามารถเปิดฝาออกได้นำตัวที่กองฝุ่นมาทำความสะอาดได้เลย ชาร์จแบตผ่าน USB เปลี่ยนบ้านหมองให้เป็นบ้านใหม่ด้วยเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อ Clean Pro ตอนนี้ทางร้านจัดโปรพิเศษลดเหลือเพียง 599 บาท หากสนใจกดสั่งที่ลิงก์ด้านล่างจัดส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ